สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Or ra phun Channel พาทุกคนมาบุกคาเฟ่ลับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ร้านคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟชื่อดังนะคะ ชื่อร้าน Glur House เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูเมนูของที่ร้านกันนะคะ นี่นะคะเมนู Dirty Coffee นะคะ อืม อร่อยมาก คือกาแฟเขาอะนุ่มมาก แล้วก็มันผสมกับนม ทางร้านเขาบอกว่าใส่ไซรัปวานิลานิดนึงนะคะ มันก็จะมีความหวานหอมละมุน ดีมากค่ะ ดีมากๆทุกคน แนะนำให้มาชิมนะ ถ้าใครมาร้าน Glur House ก็อย่าลืมสั่งเมนู Dirty Coffee นะคะ อันนี้นะคะชื่อมาดีนะคะ เมนูชื่อมาดี เขาบอกเป็นแบบเมนูที่ขายดีมากของที่ร้าน Glur House นะคะ เป็นกาแฟ cold brew ผสมกับน้ำมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ เฮ้ย อร่อย ผิดคาดมาก เพราะว่าตอนที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยจะบอกว่ากลิ่นมะกรูดอะคือตีเตะจมูกเลยนะกลิ่นแบบหอมมากคือเราก็กลัวมันจะแบบจะขมจะกลิ่นแรงหรือเปล่าแต่พอชิมแล้วไม่เลยค่ะอร่อยมากดีมาก อืม อร่อยสมที่แบบเป็นเมนูขายดีของที่ร้านเลยค่ะ ต่อไป เป็นอีกเมนูหนึ่ง อันนี้ อันนี้ก็คือชื่อเมนูเป็นเอสเปรสโซ่ไทยสไตล์นะคะ เขาบอกจะมีกลิ่นของน้ำตาลไหม้นะคะ เราจะมาลองชิมกัน มันนานเราไว้ตรงนี้แต่ดูน่ากินมากแม่บอกว่าดูน่าอร่อยแม่อยากชิมมากตอนนี้ อืมอร่อยเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบกาแฟแบบกาแฟนมอะแล้วก็ จะหวานแทบแบบหวานน้อยเลยอะค่ะแต่ว่ามันจะแบบมันๆนมนะ ก็มีกลิ่นน้ำตาลไหม้จริงๆ อร่อยค่ะทุกคน ถ้าใครมาที่นครศรีธรรมราชอย่าลืมมาแวะมาชิมกาแฟที่ร้าน Glur House นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง อร่อยจริงๆ สมคำล่ำลือค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Or ra phun Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหน รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ